การเปลี่ยนแปลงของสารโดยการละลายของสาร สวัสดีครับน้องๆ คาบเรียนวิทยาศาสตร์ของเราในวันนี้ก็ยังคงอยู่กันที่เรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงของสารนะครับ แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของสารแบบไหนนั้น ต้องคอยชมกันครับ และสำหรับน้องๆที่ต้องการจะทบทวนความรู้จากคาบเรียนที่แล้วก่อน ก็สามารถกดปุ่มกิจกรรมได้เลยนะครับ ในคาบเรียนที่ผ่านมาเราศึกษาการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของสารไปหนึ่งชนิดแล้วนะครับน้องๆ นั่นก็คือการเปลี่ยนสถานะของสาร และในคาบเรียนนี้เราก็จะมาศึกษาการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของสารที่เหลืออีกหนึ่งชนิดกันครับ ซึ่งก็คือการละลายของสารนั่นเองครับ การละลายของสาร ชื่อนี้อาจฟังดูคุ้นหูจริงไหมครับน้องๆ เพราะการเปลี่ยนแปลงของสารชนิดนี้ได้เข้ามาแทรกอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ว่าแต่น้องๆทราบหรือเปล่าครับ ว่าแท้ที่จริงแล้วการละลายของสารนั้นคืออะไร การละลายของสารก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการนำสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป มาผสมกันแล้วสารที่ผสมละลายเป็นเนื้อเดียวกันนั่นเองนะครับน้องๆ ในการละลายของสารนี้เราจะเรียกสารที่มีปริมาณมากกว่าว่าตัวทำละลาย ส่วนสารที่มีปริมาณน้อยกว่าคือตัวละลาย และเรียกสารที่เกิดจากการละลายว่าสารละลายครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับน้องๆ ตัวอย่างของเราในวันนี้ก็คือน้ำเชื่อมนั่นเองครับ น้ำเชื่อมเป็นสารละลายที่เกิดจากการผสมกันระหว่างน้ำกับน้ำตาลนะครับ โดยมีน้ำทำหน้าที่เป็นตัวทำละลาย ส่วนน้ำตาลก็ทำหน้าที่เป็นตัวละลายครับ เอ แล้วน้องๆคิดว่าสารทุกชนิดบนโลกนี้มีความสามารถในการละลายได้เท่ากันหรือเปล่าครับ ถ้าน้องๆยังไม่ทราบคำตอบก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้ได้เวลาของการทดลองสนุกๆเพื่อศึกษาการละลายของสารต่างๆในน้ำแล้วแหละครับ รับรองเลยนะครับ ว่าหลังจากการทดลองนี้น้องๆจะได้ทราบคำตอบอย่างแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ในการทดลองนี้ก็ได้แก่ น้ำ ช้อนตักสาร หลอดทดลอง เกลือ ดิน ทราย แป้งมัน และผงกาแฟครับ เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยดีกว่านะครับน้องๆ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องใส่น้ำลงในหลอดทดลองจำนวนห้าหลอดครับ โดยใส่น้ำในปริมาณสิบลูกบาศก์เซนติเมตรเท่าๆกัน ใช้ช้อนตักสารตักสารที่ต้องการทดสอบใส่หลอดทดลองครับ และเพื่อป้องกันการสับสน เราจะเขียนป้ายชื่อสารติดที่หลอดทดลองด้วยนะครับ ว่าใส่สารใดลงไปผสมกับน้ำ สุดท้ายก็เขย่าหลอดทดลองทั้งห้าหลอดเป็นเวลาประมาณหนึ่งนาทีครับ จากนั้นให้น้องๆสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ น้องๆสังเกตการเปลี่ยนแปลงได้ว่าอย่างไรบ้างครับ ให้น้องๆบันทึกผลลงในตารางได้เลยนะครับ จากตารางบันทึกผลการทดลอง เราสามารถสรุปผลการทดลองได้ดังนี้นะครับน้องๆ สารต่างชนิดกันจะมีความสามารถในการละลายน้ำได้แตกต่างกันครับ ตอนนี้น้องๆก็คงได้ทราบคำตอบกันแล้วแหละครับ ว่าสารแต่ละชนิดนั้นมีความสามารถในการละลายได้ไม่เท่ากัน ดังนั้นถ้าเราใช้การละลายน้ำเป็นเกณฑ์ เราก็จะสามารถจำแนกสารออกได้เป็นสองประเภทคือ สารที่ละลายน้ำได้กับสารที่ไม่ละลายน้ำครับ ก่อนที่เราจะไปสรุปเนื้อหาและทำแบบฝึกหัดฉายเดี่ยว พี่มีกิจกรรมสนุกๆเพื่อเป็นการผ่อนคลายสมองนะครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วก็สามารถกดปุ่มกิจกรรมเพื่อไปพบกับกิจกรรมต่างดาวต่างแดนได้เลยครับ ในลำดับต่อไปจะเป็นการสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนไปในคาบนี้ครับ การละลายของสารคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการนำสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมาผสมกันแล้วสารที่ผสมละลายเป็นเนื้อเดียวกันครับ โดยเราจะเรียกสารที่เกิดจากการละลายว่าสารละลาย และเรียกสารที่มีปริมาณมากกว่าว่าตัวทำละลาย ส่วนสารที่มีปริมาณน้อยกว่าคือตัวละลายครับ การละลายของสาร เราสามารถจำแนกสารออกได้เป็นสองประเภทคือสารที่ละลายน้ำได้กับสารที่ไม่ละลายน้ำครับ พร้อมที่จะไปทดสอบความเข้าใจในบทเรียนกันหรือยังครับน้องๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับแบบฝึกหัดฉายเดี่ยวได้เลยครับ สารละลายคือสารที่ไม่บริสุทธิ์ซึ่งเกิดจากการผสมกันของสารบริสุทธิ์ตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปครับ สารละลายคือสารที่ไม่บริสุทธิ์ซึ่งเกิดจากการผสมกันของสารบริสุทธิ์ตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปครับ สารในสารละลายเราจะเรียกสารที่มีปริมาณน้อยกว่าว่าตัวถูกละลายครับ ในสารละลายเราจะเรียกสารที่มีปริมาณมากกว่าว่าตัวทำละลายครับ ซึ่งเมื่อพิจารณาจากตารางแล้ว ในนาคมีส่วนประกอบของทองแดงมากกว่าทองคำดังนั้นทองแดงจึงเป็นตัวทำละลายในนาคครับ น้ำเชื่อมและน้ำเกลือจัดเป็นสารละลายทั้งคู่นะครับน้องๆ โดยตะกั่วเหล็กและทองแดงจัดเป็นสารบริสุทธิ์ครับ สาร A มีความสามารถในการละลายน้อยที่สุดครับ เพราะในบรรดาสารทั้งสี่ชนิด สาร A ต้องใช้น้ำมากที่สุดในการละลาย คาบเรียนวิทยาศาสตร์ของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับน้องๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คราวหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ